สวัสดีครับนะฮะสวัสดีวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้บอกเลยนะครับว่า มากันรัวๆเลยนะครับเม็ดเดียวก็ไม่พลาดก็ยังเดินต่อได้สวยๆอยู่ก็เราก็ไปเก็บแต้มที่ VIP นะฮะเมื่อวานนะครับผม นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจุกอยู่เหมือนกันนะครับก็แบบได้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะวันนี้ก็เป็นวันที่2ของการทำงานประจำสัปดาห์แล้วนะครับก็เป็นวันอังคารแล้วนะครับหลายๆคนก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่ทำงานก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปลงแนวทางแบบนี้ดีๆให้ฟังกันนะครับก็สามารถเปิดฟังได้เวลาว่างนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้นะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะส่วนใครที่บอกว่าอาจารย์คะหนูหาลิงก์เข้ากลุ่มไม่เจอค่ะหนูอยากเข้ากลุ่ม LINE VIP สามารถแอดมาที่ at sign นะฮะมี at นะมี at นำหน้านะครับแล้วก็ตัว I ตัว N แล้วก็ตัว W นะฮะแล้วก็ 93 ตัวนะครับ @เทพ999นั่นแหละครับหรือ @INW ตอง9นะฮะสามารถ search ได้เลยหรือลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์ปักไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันเลยนะว่าแนวทางมายังไงกันบ้างนะครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้คือนะครับ80809นะครับ80809ฮานอยปกติ59308นะครับแล้วก็ฮานอย VP 20305ซึ่งถ้ามองเนี่ยนะครับมี0มี8มี9กำลังดำเนินการที่จะไหลกันต่อแบบ ยาวๆเลยไหมมีโอกาสที่จะไหลต่อไหมวันนี้บอกได้เราเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสน้อยที่จะไหลต่อไหมนะครับเม็ดเดียวอาจารย์จะสรุปยังไงเดี๋ยวฟังกันติดตามกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้นะแนวทางเดี๋ยวอาจารย์จะให้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ บอกว่าอาจารย์คะเขียนชุดวินให้ได้เหมือนเดิมไหมครับบางคนก็บอก ไม่เป็นไรนะครับก็เหมือนที่อาจารย์บอกนะจะได้ฝึกไปในตัวเองด้วยนะครับว่าการที่ทำชุดวินหรือชุดข้าวต้มมัดนะทำยังไงนะครับก็คือเอาเด่นเอารองนะครับเอาเด่นเอารองเนี่ยทั้งหมดเลยก็เรียงมาตั้งแต่ฮานอยพิเศษเลยนะครับก็ไปจับวินกันนะครับก็ ใครที่เป็นนักลงทุนก็จะรู้ดีว่าการที่วินเลขนะครับเป็นการที่ลงทุนแบบลดความเสี่ยงเพิ่มกำไรได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับ วันนี้นะอาจารย์ให้ฮานอยพิเศษนะฮะเด่น4รอง7นะครับเด่น4รอง7นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น7รอง9นะครับแล้วก็ฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น3รอง6ซึ่งเม็ดเดียววันนี้อาจารย์ประเมินแล้วนะครับว่า สิ่งที่มันจะไหลมาสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ9นะครับ มันเป็นตัวแปรมาจาก808คือเลขหาบนะครับเลขหามเลขหามนะครับก็คือ808อ้าวอาจารย์เอา9มาจากไหนอ่ะ อยู่ในใจนี่แหละนะครับคือ มันเป็นตัวแปรจากศูนย์นะครับมันเป็นตัวแปรจากศูนย์ที่อาจารย์ทำไว้นะครับซึ่ง9เนี่ยมีโอกาสที่จะไหลมาจนถึงวันนี้คือเม็ดเดียวสามารถทำเป็นนักล่าได้เลยนะครับวิ่งบนรูด่างสายมินิมาราธอนจะรู้ดีว่าล่ายังไงได้หยุดหลุดแล้วทบนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับปังๆนะครับขอให้2ตัวแตก3ตัวแตกรัวๆเลยส่วนคนที่อยู่ในห้อง VIP ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามอาจารย์ใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้แล้วก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ที่อาจารย์เคยสอนไว้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ